Hello M G.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธรถยนต์ MG Passion คือแรงผลักดันในการทำงานของทีมงาน MG ทุกคน เพื่อพัฒนารถยนต์ที่เหมาะกับความต้องการ ผสานเทคโนโลยีอันโดดเด่น พร้อมมุ่งมั่นที่จะยกระดับมาตรฐานรถยนต์ในประเทศ รวมถึงประสบการณ์การขับขี่ของลูกค้า MG ทุกท่านอย่างดีที่สุด สำหรับงาน ฟาร์ม Auto Show Thailand และ อี วี Expo สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้ MG ได้นำนวัตกรรมยานยนต์คุณภาพ ที่มาพร้อมความทันสมัย อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อตอกย้ำภาพลักษณ์การเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยียานยนต์ ที่สามารถสร้างจุดเปลี่ยน และมาตรฐานใหม่ ให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทย เชิญพบกับยนตกรรมคุณภาพจากทาง MG ได้เลยค่ะ
New MG Maxus ไนน์ รถ Luxury เอ็ม พี วี พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ เจ็ด ที่นั่ง เอกสิทธิ์แห่งความเหนือระดับ ด้วยดีไซน์เรียบหรู นวัตกรรมล้ำสมัย ฟังก์ชันอำนวยความสะดวกครบครัน เพื่อความสะดวกสบายในทุกตำแหน่งที่นั่ง ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน สู่ประสบการณ์สุด Exclusive ตลอดเส้นทาง สะกดทุกสายตาด้วยไฟ Daytime Running Light ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ Y Shape พร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential โดดเด่นด้วยเส้นสายโครเมียม ประตูข้างเลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวาง พิถีพิถันในการเลือกใช้วัสดุระดับพรีเมียม ผสานฟังก์ชันอำนวยความสะดวกในทุกที่นั่ง หรูหราด้วยเบาะหุ้มหนังแท้ พร้อมลายที่เป็นเอกลักษณ์ เบาะนั่งคนขับและผู้โดยสารปรับไฟฟ้า เบาะนั่งแถวที่สองเป็นแบบ Captain Seat พร้อมระบบ Entertainment ควบคุมง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส ผ่านหน้าจอทัชสกรีนส่วนตัว ที่พิงศีรษะปรับไฟฟ้า ที่พักน่องปรับเอนได้อัตโนมัติ สามารถควบคุมอุณหภูมิ และผ่อนคลายกับฟังก์ชันนวดทั้ง แปด โปรแกรม พร้อมโต๊ะที่สามารถพับเก็บได้ สัมผัสมุมมองที่กว้างกว่ากับ Dual Sunroof Sunroof แบบพาโนรามา พร้อมกระจกด้านข้างบานใหญ่ในทุกแถวที่นั่ง พร้อมทั้ง Ambient Light ที่สามารถเลือกเปลี่ยนได้มากถึง หกสิบสี่ เฉดสี ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone แยกโซนเบาะนั่งแถวที่ สอง และ สาม เดินทางอย่างมั่นใจกับความปลอดภัยเหนือระดับ กับระบบ Semi Autonomous Driving Assistance System ที่ได้รับรองมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกมากถึง ยี่สิบห้า ระบบ และถุงลมนิรภัยรอบทิศทาง New MG Maxus ไนน์ รับรองการชาร์จทั้งสองรูปแบบ ทั้งแบบ Quick Charge และ Normal Charge วิ่งไกลสุด ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเพียงหนึ่งครั้ง ให้ผู้ใช้งานขับขี่ได้สะดวกสบายได้ทั่วประเทศ ด้วยความพร้อมของสถานีอัดบรรจุไฟฟ้า MG MG Supercharge พร้อมให้บริการแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แห่งทั่วประเทศ หากท่านสนใจทดสอบสมรรถนะรถยนต์พลังงานไฟฟ้า New MG Maxus ไนน์ สามารถติดต่อที่ปรึกษาการขายของเราได้เลยค่ะ
New เอ็ม จี สี่ Electric รถขับเคลื่อนล้อหลัง ด้วยนวัตกรรม Nebula Pure Electric Platform นวัตกรรมใหม่ล่าสุด ที่ดีไซน์มาเพื่อรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ โดยพัฒนาแบตเตอรี่ให้มีชิ้นส่วนเดียวกับโครงสร้าง และสามารถรองรับแบตเตอรี่ได้หลากหลายความจุ โดดเด่นอย่างลงตัวในทุกองค์ประกอบ ด้วยงานดีไซน์แบบ Racing Spirit Identity ผ่านเส้นสายทรงสปอร์ต ตั้งแต่ไฟหน้า แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light ไฟท้าย แอล อี ดี ลาย Cygnus Symbol Decorative โฉบเฉี่ยวด้วยหลังคาแบบ Two-Tone พร้อมสปอยเลอร์หลัง Twin Arrow Wing มั่นใจเปิดมิติใหม่ให้กับทุกการขับขี่รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ด้วยขุมพลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ระบบช่วงล่างอิสระ สี่ ล้อ แบบ Five Link Suspension เพื่อการยึดเกาะถนน และให้ความเร็วในขณะขับขี่คงที่มากยิ่งขึ้น เต็มที่ในทุกการขับเคลื่อน ด้วย Rubik Cube แบตเตอรี่ที่สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้อย่างสม่ำเสมอ ทำให้ New เอ็ม จี สี่ Electric สามารถโลดแล่นได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี ด้วยระบบ Liquid Cooling System มั่นใจในทุกการขับขี่ด้วย Advanced Synchronized Protection System ระบบความปลอดภัย ยี่สิบหก ระบบ พร้อมด้วย Semi Autonomous Driving Assistance System และ ทรี ดี Around View Monitor เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยอย่างเหนือชั้น New เอ็ม จี สี่ Electric สามารถรองรับการชาร์จได้ทั้งแบบ Quick Charge และ Normal Charge รองรับ Vehicle to Load สามารถเปลี่ยนรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ให้เป็นแหล่งจ่ายกระแสไฟแก่เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่น ๆ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการอัจฉริยะ iSmart ที่เพิ่มฟังก์ชันการตรวจสอบแบตเตอรี่ สามารถบันทึกและวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้งาน รวมถึงให้คำแนะนำในการดูแลรักษาแบตเตอรี่ เพื่อยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานมากยิ่งขึ้น หากท่านสนใจทดสอบสมรรถนะรถยนต์ New เอ็ม จี สี่ Electric สามารถติดต่อที่ปรึกษาการขายของเราได้เลยค่ะ